สวัสดีครับผม saint_sup พงศ์นะครับ
ครับผม <laughs> เมื่อถึงหน้าหนาวนึกถึงอะไร
ครับ เมื่อถึงหน้าหนาวนะครับผมคิดถึงการแต่งตัวหนาๆฮะเพราะว่าผมเชื่อว่าเรามีโอกาสน้อยมากนะครับที่เราเป็นคนไทยเราจะมีโอกาสได้แต่งตัวแบบว่า กับแบบเฮ้ยเป็นแบบหนาๆเป็นแจ็คเก็ตที่แบบฟูๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่าน้อยน้อยมากที่จะมีโอกาสแต่งในไทยเพราะว่าอากาศของไทยร้อนแล้วเวลาหน้าหนาวมาก็มาไม่กี่วัน ก็เลยจะคิดถึงการแต่งตัวที่แบบหนาๆหน่อยอะไรอย่างงี้เท่
item อะไรที่ขาดไม่ได้
ๆที่ขาดไม่ได้ใช่ไหมครับ
สำหรับหน้าหนาว
ผมว่าต้องเป็นแจ็คเก็ตแหละฮะเพราะว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยมันจะหนาวมากแล้วถ้าเราไม่มีแจ็คเก็ตเราจะหนาวแหละผมก็เลยคิดว่าแจ็คเก็ตสำคัญมาก
กิจกรรมที่อยากทำตอนหน้าหนาว
ผมมีความใฝ่ฝันอยากให้หิมะตกที่ประเทศไทยครับ <laughs> ถ้าแบบหน้าหนาวมีแล้วแบบหิมะตกเนี่ยผมอยากเล่นหิมะในไทยใช่
โอเคหนาวนี้อยากบอกอะไร
หนาวนี้อยากบอกว่าถ้าไม่มีใครกอดเดี๋ยวไปกอดให้นะจ๊ะ <laughs> ครับ